คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอ อาจจะเป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับ ที่ผมต้องมาใช้ภาษาไทยในการที่บรรยายให้กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ฟังภาษาชนเผ่าไม่รู้นะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปวิดีโอแรกที่ผมจะใช้ภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็ควบคู่ไปกับภาษาลาหูนะพี่น้อง Yaꞈ nyi le awˬ viˉ awˬ nyi le, japan mvuhˇmiˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ yaw keu leh, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ yaw keu ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ viˉ awˬ nyi le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, hehˆ paˍ chaw ceuˬ hk'e ve le, liꞈ shawˉ chaw ceuˬ, kawˇ lawˆ chaw ceuˬ hk'e ve, teˇ hpaˍ k'o Laˇ huˍ hkawˇ maˇ na g'a le, maˇ na g'a k'o, liꞈ bvuhꞈ la ve le hk'e k'o, nawˬ tawˇ yaw k'o, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ a tcuhˉ k'oˆ keu a k'oˆ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui kaꞈ nyi chehˇ ve leh k'oˆ leh, nawˬ k'oˆ nawˬ yaw maˍ laˇ ve shaˍ yawˇ hui na maˇ g'a k'oˆ ce, yaꞈ hk'aˇ htawˇ nyi gaˇ jaˇ ve k'oˆ ce. Hk'e te Htaiˇ hkawˇ kaꞈ k'oˆ leh Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ keu daꞈ ve le. พี่น้อง นี่ตึกข้างหลังนี่ครับ ตึกข้างหลังนี่คือตึกที่ผมอยู่นะครับ เป็นหอพักที่ผมอยู่ เป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่สถานีซากุระไดนะครับ เพราะวันนี้เรามีนัดกับผู้สาวนะครับ ผู้สาว ก็จะไปสอนวิธีการใช้รถไฟในญี่ปุ่นนะครับ อาจจะเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ชำนาญหรือว่าเป็นอะไรขนาดนั้น K'o ngaˬ k'aˉ poꞈ ve kaꞈ chi Laˇ huˍ aˉ poꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, japan mvuhˇmiˬ awˬ Laˇ huˍ hk'aˆ maˇ cawˬ leh, ngaˬ Laˇ huˍ chaw teꞈ chehˇ la ve le japan mvuhˇmiˬ. <laughs> Laˇ huˍ chaw teˇ k'o chehˇ a naˉ shaˍ hk'e kaꞈ Laˇ huˍ hk'aˆ maˇ cawˬ leh le. เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราไม่มีหมู่บ้านลาหูนะครับ ผมก็ใส่ชุดลาหู เพื่อที่ผมจะมาเปิดหมู่บ้านลาหูที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับพี่น้อง <laughs> ล้อเล่นนะครับ ล้อเล่น ไม่ได้เป็นเรื่องจริง เห็นส้มนี่ไหม ส้มนี่คืออยู่เป็นส้มของสาธารณะที่อยู่ติดถนนนะครับ แต่ประเทศญี่ปุ่นคือแบบปล่อยให้มันเน่า เน่าสุบไปอย่างนี้เลยพี่น้อง เขาไม่เก็บไม่กินกันเลยไง ไม่รู้ หรือว่าเป็นมารยาทของเขา เนี่ย มันติดถนนเลยนะ นี่ มันอยู่ติดถนนเลย นี่ มันติดถนนใหญ่เลย แต่ก็ไม่มีใครไปเก็บหรือว่าไปเอามากินนะครับ พี่น้อง ประเทศญี่ปุ่นนี่คือประเทศที่แบบดีอย่างหนึ่งก็คือแบบเวลาข้ามถนนเนี่ย คนไม่ต้องมองซ้ายมองขวาเลยนะ เพราะว่าเขาถือว่าคนน่ะใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งเลย รถยนต์พวกนั้นน่ะต้องมองคนเป็นหลัก แล้วผมเองอ่ะ เคยอยู่ประเทศไทยใช่ไหม เวลาจะข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวา ประเทศญี่ปุ่นนี่คือไม่ใช่ คือคนใหญ่กว่ารถ รถไม่ได้ใหญ่กว่าคนนะครับ คนใหญ่กว่ารถ Japan mvuhˇmiˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ chehˇ ve le. Chaw shaw naˍ baꞈ teˇ uiˍ ve k'oˆ ma le. Caꞈ hkui chaw naˍ baꞈ teˇ uiˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'e caꞈ hkui teˇ hpaˍ chaw chaw g'a nu ve k'oˆ ma, yaꞈ k'aw leh ca te ca hpaˍ tuˬ a le. Chaw chaw yaꞈ k'aw tuˬ maˇ loˍ ve hk'e te ca jawˇ k'ai ve hk'e loꞈ chaw yawˇ g'a nu ve k'oˆ ma. Chi ve teˇ maˬ daꞈ jaˇ le. Chi teˇ hkui le, เราก็จะมาดูตั๋วนะครับ ว่าเราจะไปจุดไหนสถานีไหนนะครับ ก็สถานีที่เราจะไปก็ประมาณ 190 เยนนะพี่น้อง จากนั้นเราก็มากดหน้านี้นะครับ ก็ซื้อตั๋ว ก็กดที่ 190 นะครับ ก็จากนั้นก็ใส่เงินไปนะครับ เครื่องมันก็จะทำงาน แล้วก็จะมีตั๋วออกมานี่ครับ แล้วก็เงินทอนของเรา นี่ก็จะเป็นตั๋วของเรานะครับ ที่เราจะต้องเดินทางไป จากนั้นพี่น้องเราจะเอาตั๋วนี้นะครับ ใส่เข้าไป Hk'e taˇ k'awꞈ le, ngaˬ maˇ k'ehˬ taˇ k'awꞈ le, chi ve le, chi ve chaw a keu le chi, taˇ chaw pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve. Yawˇ leh oˇ ve te k'o le chi, yawˇ teˇ pawˆ cawˆ pawˆ cawˬ le. Cawˆ pawˆ cawˬ, pawˆ hk'a te cawˆ pawˆ cawˬ ve le. Chaw maˇ ve chaw naˆ le. Oˇ naˆ hk'e le chaw maˇ hk'aw tiˉ ca k'ai te naˉ le chaw. Chaw g'uiˇ tuˬ tuˬ te hpehꞈ kaꞈ te taw suh. Chaw maˇ jaˇ le. Hk'aw k'ai te naˉ le chaw maˇ. Hk'aw tiˉ ca te tuˬ naˉ chaw maˇ. Chaw maˇ ve k'o. Chi teˇ hkui caˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve le chi, ngaˬ yehˬ shehˍ ma ngaˬ maˇ nyi g'a le. Chaw yaꞈ k'aw ca juˇ tuˬ guiˇ la ve chaw, kehˬ bon ko dawˬ k'oˆ kaꞈ te taw le. Chaw maˇ ve nehˬ, oˇ naˆ nyi laˇ naˉ. Chaw maˇ jaˇ le. Chaw caˍ paˍ mvuhˇmiˬ, นี่คือประเทศญี่ปุ่นนะพี่น้อง ดูผู้คน ผู้คนไม่รู้จะไปไหนกัน ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีจุดหมายปลายทางหรือเปล่า ดูสิ คนเยอะมาก ดูคนเยอะมากเลย ลง เนี่ย ลงไปเดินทางข้างบนก็มี Ve naˬ, chaw meh ve a g'aꞈ bvuhꞈ maˇ kaꞈ toˆ a g'aꞈ bvuhꞈ kaꞈ toˆ coˇ hk'e ve le. Kaꞈ toˆ a g'aꞈ bvuhꞈ k'o awˬ to maˇ cawˬ cawˬ ve coˇ hk'e ve haꞈ ve k'o caˍ paˍ mvuhˇmiˬ suh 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 le. ลองดูสิ เขาคลั่งไคล้ขนาดไหน การคลั่งไคล้พวกการ์ตูนเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นเขานี่แบบคลั่งไคล้พวกการ์ตูน แล้วรสนิยมแต่ละคนก็ไม่เหมือน ดูการแต่งตัวของแต่ละคนนะพี่น้อง นี่ผมอยู่ย่านอิเกบุคุโระนะครับตอนนี้ นี่คือย่านที่ผมอยู่ คนเยอะมาก โอ้ การแต่งตัวอะไรของเขาเนี่ย เขาจะเลียนแบบพวกการ์ตูน การ์ตูนเนี่ยครับ การ์ตูนพวกนี้ จะเลียนแบบพวกการ์ตูน Yawˇ hui awˬ ngaiˇ te ve kaꞈ coˇ ve a g'aꞈ htiˇ ve k'o, coˇ hk'e tuˉ kaꞈ taˆ le, tuˉ kaꞈ taˆ g'aꞈ leh g'aꞈ henˇ ve. Chi ve chaw, caˍ paˍ chaw chi hk'e ve lo k'o, chi awˬ ngaiˇ te leh caˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ toˆ a g'aꞈ henˇ ve k'o, chi hk'aw chaw maˇ jaˇ le. Caˍ paˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ chi guiˇ kuiˬ yehˬ awˬ teꞈ teꞈ hk'e cawˬ ve awˬ ca ca. Chi ve chaw กีฬา leh caˇ liꞈ kuiˬ awˬ ti k'o, kehˬ liꞈ kuiˬ awˬ yanˇ le. นี่คือย่านถนนคนเดินนะครับ โอ้โห ผู้คนเยอะมาก ผมก็ไม่รู้จะเดินไปไหนพี่น้อง เพราะว่า cuˇ k'ai tuˬ naꞈ kaꞈ suhˍ le. Teˇ nyi g'a tiˇ maˍ laˇ ve ceh naˉ yaꞈ nyi le. Teˇ nyi g'a tiˇ maˍ laˇ ve ceh. Yaꞈ k'aw caˇ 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 biˇ poˬ le, chi pawˆ kaꞈ biˇ poˬ, chi pawˆ kaꞈ biˇ poˬ, kaꞈ pawˆ kaꞈ biˇ poˬ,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  chi pawˆ kaꞈ biˇ poˬ, biˇ poˬ, biˇ poˬ. คนเต็มทุกสายพี่น้อง Chaw ngaˬ yehˬ chi maˇ le. ไปไหน
ไม่ กลับบ้านแล้ว
จะไปไหน คนเต็มทุกถนนเลยเนี่ย Ca biˇ poˬ le, chaw te tuˬ le, chi pawˆ kaꞈ ca biˇ poˬ. Awˬ to maˇ cawˬ cawˬ ve a g'aꞈ bvuhꞈ ve k'o, coˇ hk'e tuˉ kaꞈ taˆ, coˇ hk'e g'aꞈ bvuhꞈ ve k'o, caˍ paˍ chaw tcuh. เขาคลั่งไคล้พวกตุ๊กตาพี่น้อง การแต่งตัวอะไรเขาจะเลียนแบบหมดเลย ดูดิ นี่ผมอยู่ย่านถนนคนเดินนะพี่น้อง คนก็จะเยอะมาก และจะพลุ่งพล่านเยอะมาก เยอะมากจริงๆ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ใจกลางโตเกียวนะพี่น้อง โตเกียวนะ เพราะว่าในรอบๆนะครับ ก็จะเป็นตึกหมดเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เขาเดินมาถ่ายรูปกันครับ สวยมากพี่น้อง ดูสิครับ เนี่ยรอบๆตึกโตเกียวนะ เราอยู่ในสถานีโตเกียวนะครับ Teˇ hkui le ngaˬ hui venˇ lonˉ hk'aw chehˇ ve le. To caˍ paˍ mvuhˇmiˬ lo venˇ lonˉ hk'aw chehˇ ve le, chaw pawˆ pawˆ cawˬ shu awˬ hk'aw htaiˍ kuiˬ te le. Yehˬ mvuhˇ yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Chaw maˇ jaˇ le hk'e na.
Chaw maˇ jaˇ k'o htaiˍ la ve.
3番線のドアが閉まります。ご注意ください。
3番線千葉行き発車いたします。閉まるドアにご注意ください。
Bye bye.